สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง Bank Pahin นะครับ พบกับผมในช่วงพระใหม่3นาทีนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมนำเหรียญของหลวงพ่อกวย ชุตินฺธโร วัดโคสิตารามนะครับอำเภอสรรบุรีนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ เหรียญที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมชมกันวันนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่าเมตตาศิษย์นะครับ สร้างในปี 2563 นะครับ โดยทางวัดโคสิตารามนะครับ เป็นคนสร้างนะครับ ปลุกเสกประมาณเดือน เมษายนนะครับ วันนี้ก็นำมาให้ท่านผู้ชมชมกัน 2 เหรียญนะครับ เริ่มจากเหรียญแรกก่อนเลยนะครับ เหรียญนี้ที่จะให้ท่านผู้ชมชมนี่จะเป็นกล่องแดงนี่คือจะเป็นหลังหนุมานนะครับ นี่นะครับ ทรงเหรียญก็จะเป็นเหรียญโล่นะครับ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ ลักษณะผิวเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านล่างหลวงพ่อนะครับ ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะครับ ชุตินฺธโรนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเหรียญนี้จะเป็นหนุมานนะครับ ด้านล่างจะเขียนปีพ.ศ. 2563 นะครับ โค้ดนะครับ ต่อโค้ดมา โค้ดจะอยู่ทางด้านดาบของหนุมานนะครับ ลักษณะโค้ดจะประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญ อัลปาก้าหลังหนุมานนะครับ เดี๋ยวชมเหรียญต่อไปกันเลยนะครับ เหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญ ที่ในกล่องจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ กล่องสีน้ำเงินนี่จะเป็นเหรียญ หลังยันนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ เหมือนกับ กล่องสีแดงนะครับ ที่เป็นหลังหนุมานนะครับ รูปแบบด้านหน้านี่เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับ หลังหนุมานเลยนะครับ อันนี้คือเหรียญ เรียกว่าหลังยันนะครับ ด้านหลังจะเป็นกรอบตารางยันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ชมรายละเอียดกันนะครับ โอเคครับ มาดูรายละเอียด ด้านหน้าเหรียญกันนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นหลวงพ่อนะครับ ด้านล่างก็จะเหมือนกันนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อกวย ชุตินฺธโรนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูป ยันนะครับ ยันเป็นตารางเลยนะครับ แล้วก็เขียนปีพ.ศ.
2563 นะครับ เหมือนกับ หลังหนุมานนะครับ แล้วก็ตอกยันนะครับ ด้านขวามือเหมือนกับหลังหนุมานครับ เหรียญนี้จะมีการเจาะห่วงแล้วก็มีห่วงมาให้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับการนำเสนอเหรียญหลวงพ่อกวย ชุตินฺธโรนะครับ วัดโฆสิตาราม รุ่นเมตตาศิษย์ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Bank Pahin ไว้ด้วยนะครับ แล้วผมจะมาทำคลิปการนำเสนอพระใหม่ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ